อุ้ยอีเหี้ย อีเหี้ยอีอันนี้โอ้โหด อุ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ Line แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะพบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ววันนี้นะคะ Warkyrie มีตัวละครลับตัวละครหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่า Xin Zhao ทุกคน เอาจริงๆนะฉัน main Xin Zhao นะทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงก็คือไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะ แต่พอเขาเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนตัวละครเนี่ยเปลี่ยนโมเดลเนี่ยดูดีขึ้นมากก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Warkyrie ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมนะคะทุกคนมึงปกติอัพอะไรนำวะ อันนี้อัพนี้ก่อนไม่คือลืม skill แล้วอ่ะคือเอาจริงๆปะคือไม่ใช่อะไรนะคือลืมจริงๆว่าจะเป็นยังไงกับตัวละครนี้ ไม่ละคือไม่มาช่วยหรออีเสียสติโอ้ยแล้ว FPS ก็ตกเวอร์ โอ้ no jungle item เอาเหอะ อีเกมเฮียซื้อตะหวานให้กูอีดอกกลับบ้านดีกว่า มึงไม่เพมมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยอีโง่ไม่รู้เรื่องกูด้วยค่ะ อีดอกไม่รู้เรื่อง มึงไอเพชรเหลือ50มึงค่ะ มึงเอ้ย มึงไอเพชรกูตกจัง อุ้ยเราเลิศอยู่นะเนี่ย อุ้ย skin ก็สวยนะทุกคนเอาจริงปะเอาล่างต้นอีดอก skin เฉย งงนี่ main กูนะแต่กูมากไม่ได้ป่านานนะคะทุกคนค่ะ main รับ Warkyrie นะจริง ตัวไหนถือหอกคือ main กูหมด อุ้ยกูอยากไปอ่ะลึกเกินกูถอยละอุ้ยกูกลัวปูเลยค่ะ กูเชิดเลยค่ะกลัวปูก่อน กำลังไปค่ะ คือถ้าเราเล็ง W ไม่แม่นเราก็
Justice,
นี่
no matter how narrow.
มันเห็นไหมทุกคน กูมาแกงได้จ้ากูชิวมาก ว้ายมี control ward ไปตีดีกว่าได้เงินนะ ไม่เราคือเอาจริงๆปะ กูก็คือเดินเล่นรอบ map ยังไม่เจอยีเลยค่ะ ทุกคนค่ะ
King's gift
FPS มันตกอ่ะมันตกเพราะอะไรวะ
This spear came with purpose and
FPS อย่าตกสิคุณนา ว่ามันยังไม่มาเอาบูเนาะกูก็ไป หยีป่วยตั้งนาน
Hardly a threat.
ไม่คือ ชีมาวอร์ดแต่ชีไม่เอาบูเวอร์ งัดอีอ้วนเร็ว
Finally, even
คือ skill นี้อ่ะ
all that torture.
ทำอะไรได้นะ <laughs> ลืมตีอ๋อตี3ครั้งแล้วก็โกรธ ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดมั้ง ตีละงัด ตี3ทีงัดกดใช้ แล้วเราก็ไปแกงบนเลยค่ะ เราเวล5นะคะแล้วเราไม่มีของด้วยนะคะ กดโกดหนีไปละ กลับบ้านค่ะ วิกูอยากกินอันเนี้ยฉันเอาอันนี้ดีกว่า เอา ว้า
Skills may be rooted in Ionia, but my
ย รอสักตัวหนึ่ง <laughs> อีเหี้ยเราได้อันติละทุกคนซินเฉาแบบน่าเล่นมากใครลองเล่นนะคือเลิศเลย เป็นตัวที่เล่นง่ายนะคะถ้าทุกคนบอกว่า
They offer
ถ้าแบบเอ้าอีเหี้ยนี่ อย่ามั่นอย่ามั่นอุ้ยอุ้ยเมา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  เมาเมา ไม่เอากลัวอ๋อให้เพื่อนอยากฟาร์มก่อน
Fight for the dream of Demacia.
กลัว ดีดอกแล้วมันเวล5แล้วกูก็ไม่มั่นนะ <laughs> เราต้องค่อยๆเล่นค่อยๆฟาร์มไม่กูฟาร์มช้าทุกคนค่ะ คือเพราะอะไรมัว กลับบ้านไปซื้อของ
I would rather die fighting for the shield than live out my days.
โอ้ย ตายหนึ่งตายหนึ่งแม่
May your spirit choose a more enlightened path.
ตายหนึ่งแม่ โอ้โอ้โอ้เลิศโอ้โอ้โอ้หนู
Exemplary.
พี่ไปเอาวิญญาณเด็กสิ
Demacia has always stood against flame and scale.
โอ้ยไปนี้ค่ะไปนี้เอามังกรลูกเนี่ยเฉาเล่นง่ายทุกคนถ้าเรา W ไม่โดนให้ทำไงอุ้ยพี่ไหนพี่บอกว่าเล่นง่าย W ไม่โดน
Fear.
หนูก็ E ไปก่อนลูกแล้วค่อย W มันก็จะสั้นกว่านิดนึงแค่นั้นแหละ อุ้ยอีเหี้ย FPS กูตกอุ้ย FPS กูเหลือ0อีดอกทุเรศ
There is no peace for me, but duty offers a measure of stillness to my spirit.
เราจะได้ละทุกคน อุ้ยอยากฆ่าอีอ้วนอะ เสียอ้วน เนี่ยทุกคนพุ่งไปเลย นี่เราก็ปล่อยมัน หนีไกลเกินก็แบบปล่อย
The pits broke everything but my spirit.
ทิ้ง เล่นเฉาไม่ได้เล่นยากเลยค่ะทุกคนค่ะ งง กระเทยเล่นตัวหอก ผิดกระเทยเล่นตัวชายแท้ พุ่งไปอึ๊บ
จริงแน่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 จริงป้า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 
นี่ นี่เป็นไงล่ะคะ คุณแม่อุ้ยอีหมีเฮียอีหมีอ้วนอุ้ยเงินกูเงินกู โอ้ยแล้วกูมาหน้าที่กูตีป้อมเหรอมาคือกูแกงเลนล่างอย่างเดียวเลยค่ะเลนบนหายไปก่อนเราก็ออกไฮด้าชิ้นแรกเลย นะคะ อันนี้สำหรับ Warkyrie เล่นนะ Warkyrie ออกไฮด้าเลย ไฮด้าเสร็จ Warkyrie ก็จะขึ้นนี่เลยเบสเคเวอร์แบ็คเคเวอร์ไม่ก็ขึ้นซันเด สเนาะ
I serve as the Seneschal of Demacia.
ประมาณนี้ อันนี้แล้วแต่คนเล่นนะไม่รู้เราติดกับอันนี้มาเราชินไปดีเกลือไปดีเกลือ เวโก้คือหิวเวอร์คือแต่ไป5เวอร์คุณแม่ แต่ไป5เวอร์
One sweep of the palace, five new problems.
อุ้ยอีเหี้ยอ้วน รอกูแป๊บ เหี้ยอ้วนน่าสนใจมาก
Doesn't soothe me the
ว้าย โอ้ สวยมากเซราฟีนไปละกู เลิศมากกูแบบตอนแรกในใจ คือกู
อ๋อช่วยด้วยสุรัตน์วิภาวดีถูกยิงโอ้ยช่วยด้วย
โอ้ ย อีเหี้ยมาจากไหนดิอีหนังหี อ๋อ อีซี่อาได้เดี๋ยวมึงเจอกูอีแต๋วเดี๋ยวมึงเจอกูนะคะอีทรงอีซี่เหี้ยอะไรอีชั้นต่ำ
Here is a tip and a spear behind you.
คือไม่ถึงอันนี้ W ไม่ถึง บึนบึนบึ น
Noxus taught me survival.
ว้าวสวยมากเจลาฟีน่าเจลาฟีน่า แทงอีสัตว์นี่ เดาดัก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 กำลังไปกำลังไป น่าจะตายแล้วมั้ง เอามีใครมาอีกนะ มาแวะหรอ เป็นไงล่ะมึงเจอกูอีแต๋วกลับบ้านดีกว่าค่ะ แล้วก็แบ็คเฮเวอร์เลยค่ะทุกคน
The
ขออนุญาตเช็ควอร์ดก่อนนะคะนี่ไง ชึบ อุ้ยอีนั่นน่าจะตาย เออเลิศ อุ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยเป็นไงล่ะอีดอกโง่อีกระโปกอุ้ยอีแรงมากยีด่ามันยีด่ามัน ยีด่ามัน <laughs> เลิศเลิศทำหน้าที่ดีมากเก่งมากยีกูนึกว่ามึงจะไม่ด่ามัน อ๋อมันเป็นกากัดแล้วเหรอมันเปลี่ยนตัวละ
Fate has made its choice.
อุ้ยเอานี้อยากเอาอันนี้อยากเอาอันนี้อยากได้เกิบแล้วค่ะทุกคนค่ะ เป็นไงล่ะคะเมน Warkyrie ทุกคนงง น้อยคนนะคะที่จะพุ่งไปขนาดนั้นนะคะหนู ถ้าเป็นป่าคนอื่นอาจจะไม่พุ่งนะคะเซราฟินันติ น่าจะทิ้งเลย นี่ทุกคน เชียวมังกรปะเนี่ยอุ้ย เอามังกรปะวะ ไปดีกว่าอยู่บนกันนะอีดอกอุ้ย หนังหี มึงอยู่ไหน
I would pay a king's ransom
โหไปไวเหมือนกันนะยี
for a cup of Ionian tea.
อุ้ยกลับบ้านก่อน
It is better to walk.
นี้ลำระบำชาวเกาะทุกคนนี้นี่หัวโอ้โห มาคือถ้าฟาร์มอีกแป๊บหนึ่งอ่ะก็ได้รองเท้าอันนี้แล้วคือ กำลังไปอีดอก
Why would fate choose a boy
มึงอดทนไว้
So between
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา
โอ้ยอีเหี้ย อีเหี้ยอีอันนี้ อีเหี้ยอีเหี้ยกูตายอีเหี้ยอีเหี้ยมีเหี้ยช่วยด้วย อีเหี้ยอีอันนี้อีสัตว์อีเหี้ย
Waits.
อีดอก ช่วยกูด้วย มาละแอนนี่มาไงคืออึ้งว่าทำไมมันกล้าบวก กูนึกว่ากูจะตายค่ะอ๋อไม่จ้ากูเก่งเนาะอีดอก
Your life is forfeit. Thousand battles
ก็ขึ้นชื่อว่า กองทัพก็ต้องเล่นตัวที่มันนักรบแน่
Only the last one matters.
เฮียแมน <laughs> แมนเกิน ต่อไปนะคะออกเป็น ทนทานหรอเวทมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เอาเป็นต้านเวทสักหนึ่งละกัน เนาะต้านเวทหนึ่งแล้วก็ออกเด็ดแดนเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่เพื่อแบบ ประมาณนี้
Demacia's walls are strongest when our gates remain
งงเวอร์
open.
เฉาเกิดจังเลยเฉาเล่นเก่งอ่ะ นี่เรา20 นาทีกูเวไวมาก กูไม่ไหวจริง เฮ้ยปูจะเกิด คือมังกรเราต้องเอานะคะทุกคนค่ะ โอ้ <laughs> อุบาทใกล้แค่นี้ยัง อยากไปเอาเอียนนี่อ่ะ มันต้องอยู่นั้นแน่ๆ
Better to move forward than dwell on the past.
มึงก็มั่นอะไรอ่ะ มั่นอะไร <laughs> ล่ะ มั่นอะไรคือยืน AFK หรอ คือมั่นอะไร กูหาแอนนี่กูไม่ได้หามึง อุ๊ย
I go where they choose to go.
อุ๊ยอุ๊ยอีนี่ก็โง่เดินมาเหยียบแถบโซลกะอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไปด้วยค่ะไปด้วย ไปด้วยค่ะ บู
Follow the just, no matter how narrow.
วายสวยมากกูเกือบแฟดตามอีดอก <laughs> กูเกือบแฟดดีนี่แฟดก่อนนะคะทุกคน
Got
และหิวยีอะไรขนาดนั้นนะอีดอกไตอีกแล้วเหรอ โอ้ชีวิตเกม โอ้มันแฟดใครแฟดอ่ะอีดอก
Fate offered me a second chance,
ออกแนวมัน
and I took it.
กูตีป้อมนี่ งัดป้อมงัดป้อม งัดป้อมสิโอ้โห rework มาใหม่ re effect ก็งัดป้อมได้สิอีดอกป้อมแบบขยับอ่ะอีดอก ทำไมไม่ทำวะคือหน้าที่ป่าหรือเปล่ามาดันบ้าน อุ้ยน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
Hesitation. That is all it takes.
กูโคตรตัวแม่เลยอ่ะ อุ้ยถอยดีกว่าทุกคนยีจะเกิดละ เล่นกับจิตใจมัน กูจะเล่นกับจิตใจยังไงอีดอก อุ้ย อุ้ยเล่นกับจิตใจ เล่นกับจิตใจ อุ้ยอุ้ย
Indisciplined, but still untested.
อุ้ยอ๋อเวโก้หนู
King's spear obeys.
โอ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้ พี่กูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย โอ้เอาจบเอาคือ กูยังไม่รู้เลยว่ากูทำอะไรอยู่นี่อ๋อ ว้ายจีจีค่ะแปะ YouTube Warkyrie เร็ว Warkyrie แปะไหน จีจีค่ะ ให้ใครดีทุกคนให้เจลาฟีนกับโซลากาอีที่เหลือเอาไปพับเก็บอีดาวายซินเฉาเอสบวกเป็นไงล่ะคะทุกคนตึงไหมล่ะต้องบอกแล้วว่าซันนะ main ซันซินเฉาแต่ฉันขี้เกียจหยิบมันมาเล่นแกหยิบแต่ใบอา กับวูของอุ๊ยวูของลี่ก็ตัว main กูอีก ประมาณนี้ค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างหวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะกับสำหรับ skin ซินเฉาที่ปรับมาใหม่คิดว่าเป็น skin คลาสสิกละกันอะไรประมาณนี้ damage ก็ฉ่ำ kill ก็ฉ่ำ gank ก็ดีอะไรก็เลิศเห็นไหมล่ะถึงต้นเกมจะวีนอีเวโก้ก็เหอะแต่อีเวโก้ก็ บ้า kill จริงๆค่ะคุณนา เอาละค่ะเดี๋ยวลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าอยากให้รีวิวตัวละครไหนอยากให้เล่นตัวละครไหนอีกก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บ